สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้ขยี้อะไรเอ คือเอไปส่องมาแล้วโซเชียลจีนเขาบอกว่า มันก็มีทั้งแบบ เอกำลังจะขยี้อะไรบอกมาก่อนเลย ก็ตรงฉากซีนปิดหมวกอะเอาหมวกมาบังอะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติของด้อมม่วง จูบจริงไม่จริงเธอ เขาจูบกันเปล่าเธอ นะ ก็ทำให้ด้อมม่วงบางคนที่เมืองจีนเขาก็สงสัยแบบ จะตื่นเต้นอะไรกัน เขาก็ไม่ได้เพิ่งจะจูบกันครั้งแรกซะที่ไหน นะบางก็บอกว่ามุมมันไม่ใช่ องศามันไม่ได้ ไม่ได้จูบกันหรอก ไม่รู้ ไหน เขาสรุปไปแล้ว ก็พี่แดนเซอร์เขาออกมาบอกแล้วไง นะมีประเด็นนี้นะคะอ่ะก่อนจะไปตามดูกันยาวๆเลยว่าที่เมืองจีนเขาว่ายังไงกับซีนนะคะเอาหมวกมาบังเนี่ยนะคะใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วสามารถช็อปผ่านช่อง A ได้นะคะ ก็ใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ จะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูเวอร์ชันมือถือจะอยู่ใต้ล่างคลิป A เอง จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นท่านก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะพาท่านนะคะวาร์ปไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee เด้อ เอาที่สะดวก เอาที่สบายใจ เอาที่แบบเอ้ยกำลังจะซื้อเลย ก็คิดถึงช่อง ATube โอเคป่ะ ใครยังไม่มี plan ซื้ออะไรก็ไม่ต้องซื้อ ใครกำลังจะซื้อแล้วนะคะ ก็ซื้อผ่านช่อง A ได้เด้อ มาค่ะ มา ไม่รอช้ามาเลย เรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติจริงๆนะคะ เขาบอกว่า ตอนแรกอะจมูกของน้องหลิงน้องออมแตะกันนะเธอ จากนั้น หลิงหลิงก็ทำปากยื่น แล้วก็จูบน้องออมอ่ะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเห็นเลยเห็นเลย จริงเหรอเธอ ใครพูดอ่ะ ฟินมากเลย ฉันจะบ้าไปแล้วนะ นี่บอกจริงเธอ ฉันเห็นมีคนพูดอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ก็แดนเซอร์บอกว่าหลิงออมจูบกันจริงๆเธอ นั่น ข่าวคราวเขาก็ได้เหมือนกับคนไทยเลยเนาะ ไหนอันนี้มาว่าไงต่อ อีกคนเข้ามาบอกเธอรู้ได้ไงเธอรู้ได้ไงใครบอกเธอนะ โอ้ฉันเห็นมีคนพูดแบบนั้นละเธอ แต่ละคนคือหัวเราะได้ใจประมาณว่าแบบตบเข่าฉาดเลยไม่เป็นได้อย่างนี้สิเสือหลิง อะไรประมาณนี้นะ บอกฉันเห็นแล้วตั้งแต่วันก่อนเดี๋ยวเห็นจากไหนคะ นะแล้วหลายคนก็หอ อีกคนนึงมาบอกเห็นแล้ว คือกลุ่มนี้ไหมที่แอบไปดูตอนซ้อมไม่ใช่หรอกนะเขาอันนี้เขาโพสต์มาจากกวางตุ้งเขาคงจะนะไม่ใช่โพสต์มาจากไทยนี่นาแต่เขาบอกเขาเห็นแล้วก็คืออาจจะหมายถึงว่าเคยเห็นซีนที่น้องหลิงน้องออมจุ๊บกันอะไรอย่างนี้ก็เคยเห็นแล้วไงใช่ไหม เธอลองดูพี่แดนเซอร์สาวข้างหลังว่าเขาตื่นเต้นขนาดไหนแค่นี้คำตอบมันชัดเจนเธอ ทุกอย่างมันถูกเปิดโปงหมดแล้วนั่นนะคะ นะมันถูกเปิดโปงโดยใบหน้าพี่แดนเซอร์ข้างหลัง คิ้วหนาตาโตทำไรอยู่อ่ะนี่อีกคนนึงมาชอบแซวพี่หลิงว่าคิ้วหนาตาโตคิ้วหนาตาโตทำไรอยู่อ่ะนะ อันนี้บอกว่า ไหนเขาบอกว่า ตอนที่พี่หลิงกำลังก้าวเดินเข้าไปหาน้องออมอ่ะ นะ คนแดนเซอร์อะไรก็เริ่มทำหน้าเหวอเหวอแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์นะ เขาบอกแต่น้องออมอ่ะ รู้สึกน้องออมก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะน้องออมไม่ได้กำมือแน่นอะไรเลยนะตอนที่พี่หลิงเริ่ม พูดได้ชัดเริ่มเดินเข้าหาน้องออมอ่ะดูน้องออมปกติจะตื่นเต้นพอตื่นเต้นแล้วก็จะจับกระโปรงบีบกระโปรงแน่นกำกระโปรงแน่นอะไรใช่ป่ะคือทุกคนตกใจหมดอะไรอย่างเงี้ยแดนเซอร์คือทำหน้าเหวอคุณว่าอยู่ในบทปะ ไม่หรอกมันธรรมชาติมากเลยนะแดนเซอร์ไปหมดเลยแบบเฮ้ยนี่มันนอกบทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็สงสัยกันเนาะ เขาบอกขนาดพี่แดนเซอร์ยังตกใจเลยอะเธอเพราะจริงๆดูแล้วมันไม่น่านี่น่าจะนอกบทอันนี้ใช่เอาจริงความเห็นเอนะ จูบไม่จูบเหนือกว่าการจูบไม่จูบนั่นก็คือมันนอกบทหรือว่าในบท มันนอกสคริปต์หรือว่าในสคริปต์ จะจูบไม่จูบอะไม่รู้แหละแต่อยากรู้ว่ามันนอกสคริปต์หรือในสคริปต์อันเนี้ยที่อยากรู้มากกว่านั้นเหนือกว่าที่จูบไม่จูบเนี่ยคือสคริปต์หรือนอกสคริปต์นะ คนนี้พูดอย่างนี้นะคุณมาฟังเหตุผลคนนี้นะเขาบอกว่า มุมมันผิดนะน้องหลิงสูงไม่เท่าน้องออม ถ้าไม่เงยหน้าขึ้นจูบกันไม่ได้หรอก นั่นเนี่ยค่ะเขาวิเคราะห์จากภาพที่ออกมาเขาบอกดูเหมือนพี่หลิงไม่ได้เงยหน้าแล้วจะไปจูบกันจะไดปากมันจะมาเจอกันได้จะไดถ้าพี่หลิงไม่เงยหน้าคือเงยแค่ระดับนั้นน่ะมันไม่พอจูบ นะ ไหนเขาบอกเธออย่าเถียงเลยก็วิดีโอ original มันคลิปมันมีเสียงด้วยนะเธอ นั่น หลายคนเลยไล่ให้คนนั้นกลับไปซักกางเกงในที่บ้านเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่ะทุกคน <laughs> ถึงกับไล่พี่สาวจีนคนนั้นกลับไปซักกางเกงในที่บ้านนะเธอนะ อะไรอ่ะ ประมาณว่าอย่ามาเสียเวลาดูเลย วิเคราะห์อะไรอ่ะ นะ อันนี้บอก <laughs> บอกจะมาพูดอะไรป่านนี้ ลูกชายฉันลงมือไปแล้ว หมายถึงพี่หลิง จะมาพูดอะไรวิเคราะห์อะไรลูกมือ เอ้ย ลูกชายฉันลงมือไปแล้ว นะ บอก ไม่เห็นจะอะไรเลย ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยจูบกันมาก่อนซะหน่อย ทำไปตื่นตูมไปได้ มันเขาพูดอีกก็ถูกอีกนะ เดี๋ยวถามก่อน ตื่นเต้นอะไรกันทุกคน แบบว่ามันยังไง มันตื่นเต้นยังไง ไหนเล่าให้เอฟังมาสิ มันตื่นเต้นกันยังไง พี่เขาพูดก็ถูกนะ ไม่ใช่ว่าหลิงออมไม่เคยจูบกันมาก่อนนี่ เอ มันไม่เหมือนกัน ไอจูบพวกนั้นเราเห็นตรงแบบซีรีส์ใช่ป่ะ แต่น้องออมก็จุ๊บเหม่งจุ๊บอะไรพี่หลิงไปเรื่อยนะ จุ๊บแก้มจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ชินกันอีกเหรอ มันไม่เหมือนกัน เอ feel มันไม่เหมือนกัน เออย่ามาเถียง ใช่ไหม นะ เธอ นี่คือรูปและความจริงที่ปรากฏ ใครถ่ายมุมนี้ได้อะ กล้องเขาซูมยังไงอะคุณ เนาะ ซูมเข้าไปองศาอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถามว่าเห็นปากไหม มันก็ยังไม่เห็นนะ พอดีผมน้องออมบัง อยากจะไปเอาผมน้องออมสลัดขึ้นจังเลยอะนะ จะได้เห็นชัดๆ บอกไหน ขอร้องหน่อยนะคะ สมาชิกในนี้ค่ะ มีใครเชื่อไหมคะ ว่าหลิงออมเขาจูบกันจริงหรือเปล่า เพราะฉันน่ะไม่รู้จักใครเลยอ่ะ ฉันเลยไม่รู้จะไปตื่นเต้นกรี๊ดร้องกับใคร คือประมาณหาพรรคพวกนะคะ เธอข่าวล่าสุดเธอสามารถไปดูแดนเซอร์ได้ เขามองจากมุมมองด้านหลัง แล้วก็รับประกันว่าจูบกันจริงๆ เขาบอก ฮะ โอ๊ย ขอบคุณมากเลยเธอ เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ดีที่สุด คือมาตอบคำถามเขาด้วย เธอ มันจบแล้วเธอ มันมีเสียงด้วย นั่น นะคะ เขาจูบกันเธอ เขาจูบกัน นะ เธอไม่ว่ายังไง น้องหลิงจูบน้องออมไปแล้วเธอ นี่ หลายคนเลยบอกจูบแล้ว บอก พระเจ้า วินาทีนั้นไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นบนเวที ก็แค่อยากจะจูบก็จูบลงไปเลยสิ นะ คือเท่าที่ดูนี่ส่วนมากก็เชื่อว่าจูบกันไปแล้วนะ ไหน <laughs> หลายคนบอก เฮ้ย แล้วก็คือนะคะ แดนเซอร์เกิดเลยค่ะ มีแต่คนแคปหน้าแดนเซอร์ไป ทุกอย่างคือคำตอบแล้วจากใบหน้าของแดนเซอร์ นะ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะต้องบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ด้อมม่วง นั่น คือเป็นเหตุหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ต้องจารึกเอาไว้เลยว่าอย่างนั้นนะคะ เขาบอกเธอดูนี่เธอดูนี่นะก็เป็นรูปที่เราจะแชร์ต่อกันมาค่ะนะ เธอมาดูก่อนนี่คือสิ่งที่แดนเซอร์เขาบอกเอาไว้ นะแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็แคปรูปภาพนะคะเป็นคำพูดของ อันนี้ครูสอนเต้นใช่ไหมครูเอมม่าใช่ไหมเห็นเขาว่าบอกครูเอมม่ามายืนยันแล้ว นะ จูบกันจริงเจอ ไหนเขียนว่าอะไรนี่เขาบอกว่า เอมม่าบอกพี่มิกเขาจูบกันจริงเธอ เขาแคปไปลงเลยนะคนจีนแปลเรียบร้อยเสร็จสรรพค่ะเวอร์ชั่นภาษาจีน ไม่มีทางหลิงออมยังไม่ได้จูบกันแน่นอน เพราะว่าดูแล้วน้องออมไม่ได้ประมาทเลยสักนิด นะ เธอไปดูมือน้องออมใหม่มือน้องออมดูเหมือนจะประหม่าในช่วงแรกๆนะเธอ นะ เขาบอกเธอนี่เธอดูแฟนมีตจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ไฮไลท์ของแฟนมีตครั้งนี้ก็คือน้องออมดูเขินอายมากๆจนไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าหลิงหลิงเลยนะหลังจากจูบกันนะเธอดูจริงหรือเปล่าเนี่ยนั่นนะคะ แล้วทำไมฉันไม่เห็นจะเขินอะไรเลยเวลาฉันจูบเมียที่บ้านฉันนะเธอตอบฉันหน่อย ใครจะไปรู้คุณล่ะคะ <laughs> คือกลายเป็นหัวข้อกระทู้ฮิตไปเลย100 กว่า 200 คอมเมนต์นะคุณสาธุอย่าให้ท่านสีได้เห็นเลยนะ อย่าให้กระทรวงอะไรของเขานะมาเห็นเลยนะคนพูดกันแป๊บหนึ่งคล้ายๆแบบโอ้โหแชร์กันแล้วมีการแท็กเรียกเพื่อนด้วยนะคุณบอกมาดูมาดูมาดูอันนี้นะฉันละขอนะท่านสีนะให้หันหน้าไปทางอื่นอย่ามาเห็นอะไรตรงนี้เลย มันคือการแสดงคุณนะถ้าวันหลังชาวจีนมาถามอะไรบอกมันการแสดงนะเพื่อปกป้องน้องหลิงน้องออมเรานะ มีหน้าล่ะทำไมเห็นหน้าน้องออมแดงอยู่อย่างนั้นแดงยังกับพระจันทร์ <laughs> นะเขาบอกว่าเธอแดนเซอร์อะแดนเซอร์ข้างหลังบอกฉันหน่อยสิว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น what happened นะคะ คือหลายคนอยากจะรู้แดนเซอร์เห็นชัดสุดนะ เขาบอก ไหน หลายคนนะฉันก็ว่าแปลก มาล้างสมองตัวเองอยู่ได้ว่าหลิงออมไม่ได้จูบกันอยู่ นะมาคอยล้างสมองตัวเองถึงขั้นที่ว่าหลิงออมไม่ใช่ของจริง นะแต่พอหลิงออมเข้าไปพัวพันเรื่องอื้อฉาวกับคนอื่นแล้วก็โอ้โห มักจะคิดว่าเรื่องที่แบบหลิงออมไปมีข่าวกับคนอื่นคือเรื่องจริง บ้าไปเลี้ยว เห็นไหม พี่สาวจีนเริ่ม complain แล้วนะ บอกบ้าไปเลี้ยว พอหลิงออมหวานกันก็บอกว่าไม่ใช่ของจริง พอหลิงออมมีข่าวกับคนอื่นก็บอกว่าเรื่องนั้นจริง ล้างสมองอยู่ได้ บ้าไปเลี้ยว เขาบอกบ้าไปเลี้ยวนะ เขาว่าแล้วนะ เขาบอกนี่มันคือการจูบ แถวบ้านเรียกว่าจอสระอูบอจูบ เขาพูดอย่างนี้จริงๆเหรอเอก็ใส่ให้มันแบบได้ feeling ไปนิดนึงแหละ เขาจะมารู้จักจออูบอจูบได้ไงล่ะ แต่เขาพูดอะไรประมาณนี้จริงๆ คุณบอกว่าเนี่ยคือการจูบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการจูบนะ เอก็เพิ่ม เอแค่เพิ่มไปแค่ว่าจออูบอจูบ นอกนั้นเขาพูดจริงๆคุณ <laughs> นะคะ นะ โธ่ ฉันรู้สึกว่าบนเวทีนี้เหมือนได้ดูภาคต่อใน Only You อ่ะ ใช่หรือเปล่า มันบ่งบอกเนื้อเรื่องย่อใน Only You หรือเปล่าเธอ นะ คือจินตนาการนู่นนี่นั่นไปใหญ่เลยค่ะ พี่สาวจีน เธอเขายังไม่ได้จูบกัน เธอดูระยะห่างระหว่างกันให้ดีๆ นะ เขาบอก เธอนั่นแหละไปแหกตาดูดีๆก่อนเลย นะ <laughs> กลายเป็นหัวข้อวิเคราะห์จูบไม่จูบค่ะ จูบใครคิดว่าไม่สำคัญ จูบเดียวเดียวเท่านั้นทำให้ใจฉันนั้นสั่นหัวใจใช่ร้องงี้เปล่าไม่รู้ เอพอเหอะ เขาบอกว่าคนนี้บอกอย่างนี้คุณ จูบอะนะ มันต้องใช้ปากเท่านั้น เดี๋ยว จะมา <laughs> อธิบายอะไรให้รู้มากขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ ใช่สิ จูบก็ต้องใช้ปากสิ โอ้ พี่สาวจีนคนนี้ก็พูดแปลกเนอะ อ้าว เอ อย่าพึ่งเขายังพูดไม่จบ อ่ะ มา การจูบอะนะ ต้องใช้ปากเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายที่ว่าต้องเอาร่างกายไปใกล้ขนาดนั้นหรอกนะ ในภาพนี้บอกฉันหน่อย หลิงออมอยู่ใกล้กันแค่ไหน ก็เห็นกับตาว่า ขนตาของ นะ ขนตาของน้องออมอ่ะ มันไปจิ้มคิ้วของหลิงหลิงอ่ะ ในระยะห่างเท่านี้เธอคิดว่ามันใกล้พอที่จะจูบหรือยัง คือถ้าเขาบอกระยะอย่างนี้มันคือจูบกันได้เลยนี่คะ ขนตาน้องออมไปจิ้มคิ้วของหลิงหลิงแสดงว่าใกล้กันมาก นะ แสดงว่าปากก็ต้องอยู่ใกล้กันขนาดไหนล่ะ อุ้ย นะ แหม พูดซะยาวก็คือเขาเห็นว่า ขนตาน้องออมไปจิ้มขนคิ้วพี่หลิง แสดงว่ามันใกล้กันมาก เพราะฉะนั้นปากเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะเธอ เป็นไง เป็นไง คุณเห็นความดีเทลของพี่สาวจีนยังนะ ไหน อันนี้บอก เขาไม่ได้จูบกัน อยู่ไกลซะอย่างนี้จะไปจูบกันยังไง นอกจากพี่หลิงทำปากจูยาวมากนะ ไม่ได้จูบกัน อีกคนนึงบอก มันก็ดูยากอยู่นะ มันก็ดูยากอยู่นะ ยากแต่การฟันธงนะ ไหนไหน <chuckles> <laughs> นะบอก เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องระดับด้อมม่วงนี่เป็นวาระแห่งชาติได้เลยนะ ก็มีคนออกมาบอกแล้วว่าเขาจูบกันจริงๆก็จูบกันจริงๆไปเธอก็แดนเซอร์ก็ออกมาบอกอย่างนั้นน่ะนะ ใช่ก็แดนเซอร์เขาโพสต์ลง IG ว่าหลิงออมจูบกันนะเธอบ้าไปเลี้ยวบ้าไปเลี้ยวเขาบอกว่ามีในเวปัวด้วยนะ มีคนบอกแล้วนะเอาเรื่องนี้ไปลงอ่ะ นะ ไหน จูบกันเลี้ยวเขาจูบกันเลี้ยวเธอโอ้นะ โอ้ยฉันอยากจะกรี๊ดอ่ะ ไฟบ้าๆในร่างกายฉันลุกโชนขึ้นมาอีกแล้ว Only You ดีจริงเธอนะเขาบอก Only You ทำดีนะ เธอมีคนพบอยู่ในต๊อกต๊อกพี่แดนเซอร์ออกมาบอกแล้วนะแต่ฉันก็ยังไม่เห็นข่าวที่แท้จริงเหมือนกัน นะคะ ก็เริ่ม อันนี้มีคนจีนเอาไปอธิบายแล้วบอกว่า คุณครูสอนเต้นเอมม่าบอกใน IG ว่า ไม่ได้จูบกันแต่หันมากลับมาบอกครูสอนเต้นอีกคนที่ชื่อมิกว่าหลิงออมจูบกันจริงๆสรุปว่ายังไงคะเอว่าครูเอมม่านั่นแหละนะคะจะต้องมาไขปริศนาอันนี้ค่ะตกลงจูบไม่จูบคะบอกว่าไม่ได้จูบ เขาบอกว่าอ๋อครูเอมม่าบอกว่าไม่ได้ นะแต่หันมาบอกกับครูสอนเต้นอีกคนครูมิกว่าจูบกันจริงๆ ใช่ไหม ไหนใครมาขยายความตรงนี้หน่อยค่ะตกลงครูเอมม่า confirm เลยหรือเปล่าคะ นะ เขาจะจูบกันอะไรเรื่องของเขาปะเออย่าไปยุ่งด้วยปะไม่ได้อะมันเป็นวาระแห่งชาติของด้อมม่วงค่ะนะเราจะต้องใส่ใจค่ะ เธอไม่ว่าเขาจะจูบไม่จูบนะ แต่หลิงออมเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยจูบกันมาก่อนนี่เธอ เอาจริงๆนะงานนี้ไม่มีใครได้ใครเสีย เขาบอกว่าหลิงออมจูบกันถึงจะจูบกันไม่จูบกันน่ะก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยจูบกันมาก่อนคนนี้พูดถูกประเด็นแรกไม่ใช่ว่าหลิงออมไม่เคยจูบกันมาก่อนซะหน่อยนะประเด็นที่สองคืองานนี้นะ ไม่มีใครได้ใครเสีย คือน้องหลิงก็ไม่เสียน้องออมก็ไม่เสีย นะพอๆกันได้ทั้งคู่ค่ะ win-win เขาเรียก win-win ไม่มีใครเสียนะแล้วก็หัวเราะ เขาบอกโอ้โหแดนเซอร์นี่ตาดีจริงๆนะคะ ไหนไหนไหนน่าสนใจ นะแล้วก็แท็กเพื่อนมาดูกันใหญ่เลย แต่มีคลิปหนึ่งได้ยินเสียงนะเธอไหนไหนเธอแชร์ให้ฉันดูด้วยฉันว่าฉันเห็นมันในเวปัว เธอนะอันนี้บอก เป็นไงด้อมทั้งหลายแฟนคลับหลิงออมทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสดชื่นแล้วยังนะ แต่เอาจริงๆมันก็ดูยากอยู่นะเธอมันก็ไม่ได้แบบว่า ชัดเจนแจ่มแจ้งอะไรอย่างนั้นนะ เธอเฮ้ยคนนี้พูดมีเหตุผลคุณฟังนะพวกเธอหยุดเถียงกันได้แล้ว เดี๋ยวหลังๆหลิงออมไม่กล้าจูบให้พวกเราเห็นอีกหรอกนะเขาบอกเดี๋ยวเด็กๆจะไม่กล้าจูบกันอีก ไม่ต้องเถียงกันแล้วเดี๋ยวเด็กเขาเขินนะ อันนี้บอก ไม่เห็นจะผิดอะไรเลยถ้าจะจูบกันนะเธอไม่เห็นผิดอะไรเลยนะ ใช่ไหมเขาบอกใครก็ได้ช่วย Photoshop เอาหมวกออกไปที คุณเดี๋ยวใช่ว่า Photoshop ออกแล้วคุณจะเห็นข้างในได้นะคะเขาบอกให้ Photoshop เอาหมวกออกหน่อยอยากรู้ว่าข้างในตกลงเป็นยังไงกันแน่นะ เขาบอกพี่หลิงขี้งกจังเลยต้องเอาหมวกมาปิดด้วยอ่ะ ก็มันเป็นท่าเต้นเขาเปล่าคุณ นะ อันนี้เขาก็แซวกันนะ สวัสดีปีใหม่ กับครอบครัวใหม่ประมาณว่าหลิงออมสร้างครอบครัวกันแล้วนะปีใหม่ที่จะถึงนี้อะไรอย่างเนี้ยนะ นะก็เป็นอีกหนึ่งคือถ้ามันในสคริปต์จริงๆก็ถือว่าช่อง3เล่นถึงนะคะครูสอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีทริคมีอะไรมีลูกเล่นอะไรให้คนกรี๊ดวีดว้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้านอกสคริปต์ก็ตัวใครตัวมันค่ะคุณแต่ก็อย่างที่พี่สาวจีนนะคะบางท่านบอกนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่หลิงออมเขาจูจุ๊บกันอะจะตื่นเต้นตื่นตูมจะได้นะ ก็ เขาเข้าใจเล่นเอบอกงี้ นะทีมงานเข้าใจเล่นให้มันเป็นประเด็นฮือฮาว่าจูบไม่จูบเอเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้งแต่อยู่ดีมันเป็นประเด็นคุณนะมันต้องมีจุดขายมันต้องมีจุดไฮไลท์มันต้องมีจุดพีคอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเต้นนี้ดีค่ะทำให้เกิดหัวข้อสนทนาต่อมาอีกหลายร้อยคอมเมนต์นี่แค่โพสต์เดียวนะเอไปส่องยังเห็นอีกหลายๆโพสต์ที่วิเคราะห์เรื่องจูบจูบหรือไม่จูบนะคุณในโซเชียลจีนนะคุณคิดว่าไงล่ะ ถือว่าทำสำเร็จนะคุณแต่เอละเสียวเสียวอยู่อย่างเดียวอะเสียวสีจะเห็นสีไหนเอสมศรี สมศรีไหนเอสมศรีที่อยู่เมืองจีนอะกลัวเขาจะเห็นจังเลยอะ เสียวมากเลยเอเดี๋ยวจะโดนอะปิดคลิปดีกว่าว่ะเดี๋ยวเรานั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่หลิงออมเดี๋ยวเรานั่นแหละนะเดี๋ยวสมศรีมาเห็นแล้วตัวใครตัวมันเลยนะอะล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไหนแต่คนไทยเอรู้อยู่แล้วล่ะนะคะก็คุณเอมม่ามาบอกซะอย่างนั้นแล้วจะยังไงอะใช่ไหมบอกจริงไหมใครรู้มาบอกหน่อยนะคะมันอยู่แค่ตรงนี้แหละครูเอมม่านี่คือตัวแปรสำคัญนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคิดเห็นกันว่าไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ